เอาเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในในเวียงจันทร์เลยครับ
แม่นละงานพระธาตุเป็นงานใหญ่ที่สุดเฉพาะประจำจังหวัด
อ๋อ
สงกรานต์นี่รู้ว่าทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะ
ใช่
คนมันจะแน่นเป็นรอบพระธาตุสนามคำเป็นลาวเอิ้นเดินพระธาตุหลวงคำเป็นไทยกับสมเทียบกับคือสนามหลวงกันละ
อ๋อ
มันมันจะกว้างอยู่ข้างหน้าโน่นนะครับ
ครับ
มันคนจะแน่นมาเลยนะเป็นงานใหญ่ที่สุดเลยนะลองมากับเป็นงานออกพรรษา
อ่า ช่วงช่วงเดือนไหนอะพี่
ตัวนี้มันอ่าปีนี้มันอาจจะอยู่ประมาณราวๆต้นเดือนสิบเอ็ดหรือกลางเดือนอย่างนี้แหละแต่บ่แน่ใจบ่ได้ดูปฏิทิน
อ๋อครับ <laughs>
บ่แน่ใจ
โอ้
ประมาณราวๆนี่แหละ
นี่ครับ สวยงามมากครับ
อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ผู้สร้างพระธาตุหลวงพระเจ้าไซเสถา
อื ม ครับ
อ่าอยู่นี่เพิ่นจะปิดเที่ยงถ้าจะเข้าข้างในก็ต้องเข้าข้างในก่อนแล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับ
ตรงไหนจะปิดเที่ยง
นี่แหละเพิ่นบ่ท่านจะเข้าไว้ข้างในบ่ได้
อ๋อ
วันนี้วันพระค่ะวันนี้วันพระวันพุธฝากเที่ลาวเด้อ วันนี้วันพระทำบุญกุศลที่พระธาตุค่ะ
เออ
วันนี้สิบห้าค่ำเป็นวันสองค่ะ
พระธาตุหลวง <coughs> ธาตุหลวงครับ ที่ลาวนะครับ ว่าไงบ้าง
อันนี้นะคะเป็นป้ายนะคะ อันนี้พระธาตุหลวงเวลาเปิดปิดของพระธาตุหลวงนะคะ ตอนเช้าจะเริ่มแปดโมงถึงเที่ยง แล้วตอนมื้อมื้อกลางมื้อบ่ายก็คือเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นเขาพักเที่ยงเนาะ
ครับ
แล้วก็ค่าผ่านประตูนะคะ ก็คือที่เนี่ย
สองพันกีบ
สองพันกีบแล้วก็
คนต่างคนต่างชาติห้าพัน
ต่างประเทศเนี่ยห้าพันใช่ครับใช่
โอเค
เราเสียห้าพันกีบ
เข้าไปดูข้างในกันครับ
ห้าพันกีบน่าจะเท่าไหร่ ยี่สิบบาท คนละยี่สิบ
คนละยี่สิบห้าบาท
ก็
อ่ะลองมือ ไปเลยมาเลยเด้อย่างมาเลย
ไทย
หนึ่งสองเบื้องหน้ากันแน่
พรีเวดดิ้งครับ ที่พระธาตุหลวง น่ารักมากครับ พระธาตุหลวงครับ สวยมากครับ นี่ครับ เป็นแฟชั่นวัยรุ่นเมืองลาวครับ ใส่เป็นเหมือนผ้าสิ้นนะฮะ
สไตล์ตรงนี้คล้ายๆกับ
มี
วัด
รูปปั้น
ชั้นกลาง
ขนาดใหญ่ด้วยครับ
เยอะ
กำลังบูรณะอยู่นะครับ โอ้ มีพระนอนครับ อยู่ในบริเวณพระธาตุหลวง องค์ใหญ่มากครับ อ๋อ พระนอนเมื่อกี้เป็นพระของวัดท่าทองใต้นะครับ อยู่ในบริเวณเดียวกับพระธาตุหลวงเนี่ยนะครับ
ก
เออพระชุเซีย
็ ยาย่าว่านะคะที่นี่นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของที่เวียงจันทร์นะคะ คือทุกคนถ้าไม่ได้มาที่ถ้ามาที่เวียงจันทร์แล้วไม่ได้มาแวะที่นี่คือไม่ได้มาเหยียบที่เวียงจันทร์ที่นี่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าพระธาตุหลวงนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็ดูนะครับ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่นะคะ แล้วก็ภายในรั้วหรือว่าตัวพระธาตุเองเนี่ยจะไปเอ่อเป็นสีทองคำนะคะ สีทองเหลืองอร่ามเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถ่ายรูปกันที่นี่ทั้งตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ภาพออกมาได้สวยงามมาก ล่าสุดเมื่อกี้มีเอ่อชาวลาวนะคะ คู่บ่าวสาวลาวเนี่ยเขามาพรีเวดดิ้งกันที่นี่ ก็รู้สึกว่าเออดูประทับใจดี อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสกับบรรยากาศของเวียงจันทร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดริกี้ไทยแลนด์